ช่วยกันช่วยกัน แช่นิ้วมือก่อน ท่องไว้ในใจเนาะคุณเกศ เราจะต้องหายเราจะต้องหาย เราทำวันนี้พรุ่งนี้เราทำอีก กายภาพตามที่นักกายภาพสอนเรา ท่องไว้ในใจเราจะไม่เป็นภาระใครเราโตแล้ว หาวิธีทำให้ตัวเองหายนั่นเห็นไหมคุณยังนั่งแบบไม่ต้องเท้าคุณทรงตัวได้อย่างดีเลยวันเนี้ย เป็นวันที่ดีเลยนะเนี่ยรู้ไหม เป็นวันที่ดีมากเลย ที่คุณทำแบบเนี้ย รู้ไหมคะ มันส่งผลดีกับคุณ ดีมากเลยค่ะ ญาติญาติทุกคนน่ะเขาห่วงใยคุณ น่าดูเลยนะรู้ไหม ทุกคนกระวีกระวาด หาที่รักษาคุณให้หายกลับมาเหมือนเดิม นึกถึงใจเขาใจเรานะคะคุณเกศ เขาทำเพื่อเราเราก็ต้อง ทำเพื่อเขาก็คือทำตัวเราให้หายไวๆปฏิบัติตาม คำสั่งของหมอของนักกายภาพของพี่เลี้ยง ทำได้เท่าที่ทำแต่ว่า ทำให้มันได้ มากมากน้อยอะไรก็ทำไป นะคะ อย่างวันนี้ดีมากเลยนั่งทรงตัวโดยที่ไม่ต้อง เสียงดัง ไม่ต้องใช้วาจาคำพูดที่แบบแรงๆ ไม่ต้องร้อง ตะโกนใส่กัน พูดเบาๆคุณก็รับฟัง ถูกไหมอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีเลยรู้ไหมคะ นี่เราแช่น้ำเกลือ แช่น้ำอุ่นเอาเกลือใส่ มันก็จะทำให้เลือด เลือดลมเรามันหมุนเวียนดีขึ้น นิ้วมันยึดยึดเนี่ยมันก็จะคลาย มันแช่น้ำอุ่นเนี่ย อ่าเริ่มคลายมาหน่อยแล้ว สิบห้านาที เอาจนน้ำเย็นนั่นแหละอะ แล้วก็นั่งไปด้วยนั่งทรงตัว เงยหน้าหน่อยค่ะดีมากเลย ตบโอ้อยากจะปรบมือให้จังเลย แต่ทำไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามัวแต่ไอ้นี่นิ้วมือให้คุณ นิ้วมือให้คุณแล้วก็ ถูขี้ไคลไปด้วยขัดนิ้วมือไปด้วยยืดนิ้วให้คุณไปด้วย นิ้วคุณน่ะสวยสวยคุณเกดนุ่มผ่องเชียวเนี่ย หลังจากแช่แล้วนะ นิ้วมือผ่อง อดทนเอาหน่อยนะคะ ท่องไว้ในใจเราจะต้องหายกลับมาเหมือนเดิม ทุกคนห่วงใยเรา ทุกคนรักเราเราท่องท่องไว้ในใจอย่างนี้นะคะ ทุกคนรักเราทุกคนอยากให้เราหาย เราจะไม่เป็นภาระให้ใครเนาะ ถูกไหมคะคุณเกด เราจะต้องหายกลับมายืนได้เหมือนเดิม เราจะไม่เป็นภาระให้ใครเรานึกถึงคนที่เขา ทำให้เรา เขากวีกวาดทำทุกอย่าง รู้ไหมคะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ หรือว่าน้องๆลูกๆหลานๆของ ของคุณเกดอะทุกคนเต็มใจที่จะช่วยเหลือคุณเกดให้หายไวๆทุกคนไม่อิดออดเลยเท่าที่จุ๊บเห็นมานะ เราฉะนั้นเราต้องนึกถึงอกเขาอกเราใจเขาใจเรา เขาเอาใจใส่กับคุณเกดมากเลย มันน้อยคนนะที่จะเออ เอาใจใส่ก็ คนป่วยบางคนบอกเออ มันนอนอยู่ได้ก็ปล่อยนอนไปอย่างเงี้ยบางคนเขาจะคิดนะ แต่เนี่ยที่จุ๊บเห็นมาเนี่ยไม่ใช่เลยนะฝั่งตรงกันข้ามเลย ทุกคนกระวีกระวาด ทำให้คุณอยากให้คุณหายกันน่ะ เดี๋ยวนะคะแช่แช่ให้น้ำใกล้จะหายเย็นแล้วเดี๋ยวเราค่อยหยุดเนาะ